ก็คือเราอยู่บ้านเนี่ย เราแทบจะใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้เลย เวลาเดิน เวลานั่งเข้าห้องน้ำอะไรเนี่ยเริ่มทำกิจวัตรประจำวันไม่ได้ บางครั้งจะลงบันไดแค่ขั้นเดียวเนี่ยยังก้าวขาไม่ลงเลย เดินไม่ได้แล้วก็เจ็บทานยาก็ช่วยไม่ได้ทดลองมาทุกอย่างที่ มีทุกขั้นตอน จนเรารู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ละ ก็เลยต้องตัดสินใจผ่า ถ้าไม่ผ่าเนี่ยเราก็เดินไม่ได้ เราก็จะไปไหนกับใครไม่ได้เลย มีมากเลยค่ะ มากแบบว่า เวลาเราเดินเนี่ยเดินได้สักห้านาทีแค่อยู่ในบ้านนะคะ เราก็จะเริ่มเหมือนกับขาเนี่ยเดินไม่ได้ขาไม่ประสานกัน กระดูกมันก็เหมือนกับมีอะไรมาตำที่เข่าเรา เวลาจะนั่งก็ต้องค่อยๆนั่งเวลาลุกลุกไม่ขึ้นเวลาอย่างเช่นจะไป เอาเสื้อผ้าเข้าเครื่องซักผ้าอย่างเงี้ยเราก็ทำไม่ได้เลย กลัวค่ะกลัวเพราะว่าเราเป็นสองข้างเนี่ยเราก็คิดว่ามันคงจะน่ากลัวนะถ้าผ่าเนี่ยเราก็ทุกคนต้องกลัวอยู่แล้วเรื่องการผ่าตัดที่ว่าต้องเข้าไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะนึกภาพไปว่ามันน่ากลัวกลัวว่าเดี๋ยวเกิดมาผ่าแล้วเราไม่ฟื้นบ้างกลัวว่าเรามาผ่าแล้วเราแบบจะเจ็บกลัวว่าแบบว่าผ่าแล้วเดี๋ยวเดินไม่ดีเดินไม่เหมือนปกติ เรารู้ว่าคุณหมอเนี่ยมาอยู่ที่นี่แล้วก็บ้านเราก็อยู่แถวนี้เราก็เลยรีบมาหาคุณหมอที่นี่พอมาหาเนี่ยใจเราก็คิดอยู่แล้วว่าเราต้องผ่าเหมือนเรารู้ตัวเราก็มาปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็ให้เอ็กซเรย์ทั้งสองข้างแล้วก็ดูคุณหมอก็บอกว่าต้องผ่าถ้าจะผ่าก็ต้องเช็คร่างกายตรวจร่างกายให้เราพร้อมก่อนถึงจะทำการผ่าตัดได้ แต่หลังจากผ่าเนี่ยแรกๆเราคิดว่าเราจะมีกระดูกมีก้อนอะไรมาตามที่หัวเข่าเราที่เขาใส่เครื่องมือเข้ามาแต่ปรากฏว่ามันไม่มีอะไรเลยมันเบาสบายก็รู้สึกเหมือนเราได้ชีวิตใหม่นะขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ อยากจะบอกว่าถ้าไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ยคุณต้องตัดสินใจนะเพราะว่าถ้าตัดสินใจช้าเนี่ยเราอาจจะมีโรคแทรกซ้อนขึ้นมาทีหลังซึ่งจะทำให้เราผ่าตัดไม่ได้ถ้ามีโรคแทรกซ้อนมากขึ้นเนี่ยเราจะต้องรับสองอย่างเลยคือทั้งโรคทั้งหัวเข่าเราที่เดินไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเรายังแข็งแรงเรามีกำลังที่จะผ่าก็อยากจะให้ผ่าเลยดีกว่า ตอนแรกนะคะ เห็นว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาลใหม่ แต่พอดีมาถึงน้องเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยบำรุงราษฎร์เนี่ยเขามาจอยกับโรงพยาบาลนะคะ เราก็มั่นใจ เรามั่นใจอาจารย์อยู่แล้วเนี่ยค่ะ เวลาเรามาถึงโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอก็จะพูดเหมือนกับว่าเออมันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว ก็จะให้คำแนะนำให้กำลังใจเราให้เราเตรียมตัวค่ะ โรงพยาบาลก็สะอาดสวย ห้องก็สะอาดค่ะ การบริการก็ดีค่ะ